คือจริงๆแล้วชุมชนเนี่ยถ้าพูดถึงชุมชนมันเป็นเรื่อง เก่าๆเนาะแต่คนเราลืมคำว่าชุมชน แต่จริงๆแล้วชุมชนไม่จำกัดความว่าต้องเป็นตำบลหมู่บ้านนะ ใครก็ได้ที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
เติบโตมาจากภาคเกษตรนี่มาตั้งแต่อายุ 12 เนี่ยนาปรากฏว่าปัญหาคือ ยิ่งขยันยิ่งจนนะ เป็นเรื่องที่แปลกนะโอ้โห น้ำตาไหลให้น้อยหนึ่ง ปรากฏว่าปุ๋ยเอาไปกินนักมากที่สุดรถไถเอาไปกินเนาะ ยาฆ่าแมลงเอาไปกินเนี่ยค่าแรงส่วนหนึ่งนี่นะ แล้วค่าแรงตัวเขายังไม่ได้คิดถึงเลย
แต่ปัญหาที่แม่ทาเกิดขึ้นเนี่ยโดยเรื่องของความทุกข์ยากนะความยากจน ปัญหาความไม่เป็นธรรม ปัญหาการถูกทอดทิ้งนะไม่มีใครมาดูแลเนี่ยเรามักจะโยนถามหาเจ้าที่รัฐมาตลอด
สรุปเรื่องง่ายๆคือว่าเกษตรกรเนี่ยทั่วประเทศไทยเป็นหนี้ทั่วหน้าเนี่ย เป็นหนี้แบบยั่งยืน <laughs> ถึงเวลาแล้วประเทศไทยว่าจะต้องเกษตรกรที่จะต้องหันมาพึ่งพาตัวเขาให้สูงสุด ก็เลยปิกมาคิดว่าจะปิกมาใจแบบภูมิปัญญา ผู้ยาตายายเฮา ชอบกินอย่างให้มาปลูกไม่ต้องเอาตลาดมาเป็นตัวตั้งต้องเอาที่ว่าตัวเองชอบกินมากกว่ามาปลูก พอเขาเปลี่ยนเรื่องของผลิตเพื่อขายไง แล้วค่อยมาซื้อกินเนี่ยมันคนละเรื่องเลย จริงๆภูมิปัญญามันสอนให้ผลิตเพื่อกินลูก โอ้โห อยู่ได้อย่างสบายเลย มีกินมีอยู่ พอมีเงินจ่ายเงินเก็บนี่นิดหน่อยเนาะ ถ้าถามว่ารวยเงินก็คงไม่รวยถ้าถามว่ารวยอาหารรวยความสุขมากกว่า
ที่ผมไปทำงานโรงงานนะครับเนาะมันแบบเป็นอิสระครับ นี่เป็นวิธีผมคิดนะครับ มันเป็นแบบเป็นอิสระสำหรับตัวเฮาเลยครับ ก็คือว่า